ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวด <coughs> วัดช้างให้นะครับ เป็นพิมพ์เม็ดแตงนะครับ วัดช้างให้ นะครับ ไม่ชัดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับนี่ครับเขียนว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เอามาให้ช่อง YouTube ได้ชมกันนะครับ นะครับ ด้านล่างนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามาให้ท่านได้รับชมกัน เขียนว่าอาจารย์ทิมธรรมทโร ปีพ.ศ. 2539นะครับ2539มาช่อง YouTube ได้ชมเพื่อว่าไปเจอไปเห็นที่ไหนจะได้เก็บ ไว้ให้ ลูกหลานได้แฟน ได้บูชานะครับ นี่ครับ ขอบก็จะปลิ้นนะครับที่เจาะรูก็จะปลิ้นนะครับ ด้านข้าง เป็นในทองแดงทองเรื่อง กระไหลเงิน เอามาให้ช่อง YouTube ผมจะเข้ามารับชมในช่องผมได้รับชมกันนะครับ เป็นพระ ที่ว่าพ.ศ. 2539นะครับ รุ่นเม็ด แตงนะครับ เหรียญเม็ดแตง ก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาลงให้ช่อง YouTube ผมได้รับชมนะครับ ก็จะลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมไปด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ชอบถึงเขามาดูในช่องผมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอให้มี แต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีนะครับ